คาถาขอทรัพย์จากพญานาค สวดแล้วชีวิตรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง เห็นผลทันตา ก่อนอื่นให้ตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยบูชาพญานาคเก้าตระกูล อะมุหะ กะสุภุ นะยะคะ และคำบูชาพญานาคเพื่อขอโชคลาภ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นาคีนาคะ ลาโภลาภะ โภคาโภคะ นะมามิหัง ประสิทธิมัง นะโมพุทธายะ มะอะอุ แล้วขอพรตามที่ตัวเองปรารถนา สาธุ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราศรัทธาเชื่อมั่น เราจะรู้ได้ด้วยตัวเอง จะสำเร็จสมหวังทุกประการ เมื่อบุญเก่าบุญใหม่หนุนนำ รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ อนุโมทนาบุญ ขอให้โชคดีมีความสุข ร่ำรวยทุกท่านเทอญ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ